สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับด้วยค่ะวันนี้กลับมาอยู่พวกเราสี่คนอีกแล้วใน Roblox นั่นเองวู้ฮู้
ไม่ยินดี
<laughs> ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราก็จะไปเล่น map
ธิดาเตะพี่โฟเกนออก
เฮ้ย
เกิดเกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้วทุกคนโอ้ยเกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้ว
แกได้ยินเสียงเหรอปะ
ปะ ได้ยินค่ะได้ยิน
ขออัดคลิป
กาแฟสด เอาไหม
ทุกคนด้วยกันเร็วก็จะอัดคลิปแล้ว
ไม่จริง
โอเค อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเสีย
เอา
มา
แล้วหนูทำไมธิดาตอนนี้กาแฟเต็มตู้
อัดคลิปสองคนเลยเหรอ
โอ้โหทุกคนต้องขออภัยคุณโฟเกนด้วยนะเขาทำกาแฟทะลักออก
เก็บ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 หมด
อืมอ่ะเดี๋ยวเรา ready up กันเลย
เก็บแล้ว
ถ้านิ้วบังกล้องก็ฝากเออขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าดาเล่นในโทรศัพท์ ไม่ได้เล่นในคอมนะ
เธอมันไม่ได้ยินเสียงอะมันได้ไม่ได้ยินไม่ได้
อ้าว
ถ้าหมดแต่กันไม่ต้องแอดก็ได้
อืม
พี่เก้พี่เก้มี iPad ปะ
มีเอ้ยไม่มีละมีแค่เครื่องเดียวละในเครื่องที่กินเล่นอยู่เนี่ย
ชา
มันมัน
กด ready เลย
สวัสดีค่ะทุกคน
กดแล้ว
กัดได้ยินเสียงเรากับ
ขอ เล่น
กดสตาร์ทเลยนะครับไปเลยออกรถ
กดเลยค่ะ
แป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวเรา
อะไร
<laughs> สองพี่น้องคนนี้เขาจะทะเลาะกันแล้ว
ให้มาลงตัวกัน มาลงตัวกันเพื่อจะได้ไปเล่น
เอ้ยมีคนอัด YouTube ทั้งสองคนเลยเหรอส่วนเราไม่ได้ลง YouTube อะไรเลยโอ้โห
<laughs>
iPad
ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของอภิชาติพงษ์ Channel และโปเกตซ่าเกมเมอร์ด้วยนะคะ
พาหนูไปเดี๋ยวนี้พี่โฟเกน
เงินเราเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูก่อนแป๊บนะ
ไม่เอาอะไร
เออเงินหนูจะเท่า
iPad แล้วตัวอยากดู
อู้เก้า
ไหร่
แต่ที่จะหมดเลย
เก้าร้อยเก้าห้าเอ้ยเก้าร้อยห้าบาท ฟิล
ไม่เอา
เงินหนูหนึ่งร้อยบาทอะ
ไอ้กัดขี้นะครับคุณผู้ชมโฟกัสงอนอีกแล้วอ่ะกัดงอนอ่ะ
ไม่นะ
กัดงอนอีกแล้วทุกคน
ว้า
การ์ดไม่งอนดี
อย่าขี้
สองพี่น้องคนนี้คือเขาทะเลาะกันตลอดไม่ต้องเป็นห่วง
แต่คนที่งอนเยอะสุดนั่นแหละใครไม่รู้จ้า
หนู
ไปกด ready เลย
กดแล้ว
กดสตาร์ทเลยนะจ๊ะผม
โอเค <laughs> กัดเงียบไปเลยอะ
พี่โฟกัสพูดอะไรหน่อย
โอ้ค้างโอ้ ทุกคนจะหน้าจอดำหน้าหน้ามืดกันหมดเลยเหมือนโดนฟาดอะเออเออเออ
อ้าว
โดนฟาดไปแล้ว
ยาอู
ทุกคนอยากเห็นหน้าคุณโฟเกนไหมเอ่ย
ไม่อยากเห็น
<laughs>
ไม่เห็นไม่เห็น
ทำไมล่ะคะ อายเหรอ อายเหรอ
ไม่ได้อาย
กลัวคิดว่าถึงจะใส่แว่นแล้วมันไม่หล่อเหรอ
ไม่ได้ แต่ไม่อยากให้เห็นเพราะสภาพยังไม่พร้อมไง
โอเค
ยังไม่ถึงเลยอะเสียดาย
อุ้ย เราไม่ได้มาด่านคุกครั้งนี้เรามาด่านบ้านนะคะ
พี่ดารอก่อนพี่ดารอไปก่อนเนี่ยแหละ
โอเค ตัวนี้ชื่อว่า เอ้ย คุณโฟเกนมาอ่านให้ฟังหน่อย เอ้า มาหรือยังเนี่ย อ่านให้ฟังหน่อยดิ มันชื่ออะไรอ่ะ
ว่า อาเบะปะปะปีอาเบะมะ
ฉีกก่อนไปก่อน
อาเบะปะปีอาเบะมะเบะ
โอ๊ ย
อะไรกัน
<laughs> อ่านชื่อได้แบบ โอ้ ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไป
ไม่มีใครซื้อ
แล้วก็สมุด
อันนี้บ้างเลยเหรอ
ป่ะเดี๋ยวพวกเราเอาเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็ เอ่อ อะไรดี เดี๋ยวเราเอาเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็เป็นกล้องไปนะคะทุกคน
เข้าไปโดน jump scare แน่เลยใครอยากโดน
พี่ด้าหนูเอา
jump scare คนแรก
อีเอ็ม เอฟ ไปนะ
ไป
เอา อี เอ็ม เอฟ ไป
เข้าไปโดน jump scare แน่นอน
อ่ะ
มาค่ะเจ้าผี
ไป
jump scare มาเลยค่ะ
เอ้า
ไม่กลัวค่ะเจ้าผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรคะ
ประตูเกือบล็อก
นั่นไง ไอ้ jump scare เนี่ย
ชาร์จเข้าหาผี
เราวิ่งเข้าหาผีไปเลย เพราะเรารู้ว่ามันเป็นแค่ jump scare นะ แต่ปกติคือผีมันจะไม่ออกตัวให้เห็นนะว่าเป็นผีอะไรอะ
เปิดเพลงให้ผีฟังดีกว่า
ทุกคน เราลืมเอาอันนี้มา เดี๋ยวทุกคนรอก่อนนะแป๊บ เราลืมเอาไอ้อันนี้มา
เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าตัวอะไรคาน
<laughs> เดี๋ยวเราลืมเอาไฟมาแป๊บ
หนูมีไฟ
ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงโฟกัสนะ เพราะว่าตอนนี้โฟกัสหลุดไปแล้วค่ะ ป้าเดี๋ยว
โฟกัสไม่ได้หรือโฟกัสงอน
อ๋อโฟกัสให้กับ
แก แล้วเปิดคอมอยู่ก็จะอัดในนี้
อะไร
เฮ้ย
อัดคลิปกับแป๊บหนึ่ง
เอ้าอยู่ดีอุณหภูมิอุ้ย
สิบเอ็ดโมง
ไปก็เมื่อกี้ผีอยู่แถวนี้
พี่ด้าหนูรู้แล้วจะทำยังไงดี
ฮะ
เมื่อกี้ผีอยู่แถวนี้เลยอะ
พี่ด้าขโมยของในบ้านของเขาดิ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องอัพชพงษ์ Channel นะคะ พอดีเพื่อนๆเสียงดังไปหน่อย ขอมาเปิดคลิปกับเราเร็ว
อะไรอะ
พวกเธอพวกเธอมาสายอะโฟกัสมา
ไม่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 ทุกคนห้าม
นี่เพื่อนเราเองทุกคน
สายอะ
นี่เพื่อนๆเราเอง
ไปเดี๋ยวเฮ้ยเกนเกน เกนช้าอยากขังดิไปเกนไปกับเรา
ไปไปไป let's go let's go
เดี๋ยวเราจะลองมาดูแถวๆห้องนอนนะ
แต่ปิดประตูดิเดี๋ยวผีมา
เอ้า
ทุกคนได้ยินเสียงเพื่อนๆเราไหมนะ เราเอาเราเอาลำโพงออกมา
ห้องนี้ปกติค่ะทุกคน อุ๊ย
ปิดไฟทำไมเนี่ยชิชา
ชีชา
อยากกวน
ไม่เอาค่ะ อย่ามากวนค่ะ ถ้าคุณมาคุณก็ต้องมาล่าท้าผีนะคะ
ขอเคลียร์โต๊ะก่อนแป๊บนึง
มองไม่เห็นเลยเนี่ย
เกนเกนเกนเปิดประตูให้หน่อย
เรายังไม่ได้เอาของอะไรมาเลยอ่ะพวกเธอ
เอาพวกเธอ เธอไปเอาก่อน เธอไปเอาก่อน
โอเค โอเค เราไปเอาของก่อน
อืมฮึ
อันนี้แบบบ้านเหรอ
ฮึ ใช่ใช่ใช่เออ
โอ้
ทุกคนไปดูด้วยนะที
โอ้ห้องนี้แน่นอนเลยเนี่ย
เอ้ยทุกคนใครก็ได้มากับเราหน่อยดี
เจอผีแล้ว อยากขัง
มาหนูไปด้วย
มามากับพี่หน่อยดีถือกระตะเกียงให้หน่อยมองไม่เห็น
เจอห้องผีแล้วเนี่ยเจอห้องผีแล้วเจอห้องผีแล้ว
อันนี้
ไหน
เจอห้องสปอยในห้องนี้เลยห้องนี้
เนี่ยนะ
ผีอยู่ห้องไหนอะ
นี่
ไหน อี เอ็ม เอฟ
โห ติดลบเธอติดลบ
ทุกคนคือสแกนหายไปไหนหมดแล้ว
พี่ดา
ออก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 ก่อน
พี่ดาสี่แล้วเลเวลสี่แล้ว
เอ้ย
ห้าแล้วเมื่อกี้
เอ้ยทุกคน เธอ
ห้องไหนอะ
freeze freezing และอี
ห้องนี้เลย
เอ็ม เอฟ level ห้า freezing และอี
ห้องไหนอะพี่กี้อยู่ห้องไหน
เอ็ม เอฟ level ห้า
ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยกันห้องนี้เลยกันเดินเข้าไปเปิดไฟตรงนี้ดิเนี่ยเดินเข้าไปเปิดไฟตรงเนี้ยแกส่องไฟอยู่
ห้องห้องนอนห้องนอนห้องนอน
E M F
พี่กี้สองคนเลย
เดินเข้าไปเปิดไฟ
ติดลบเก้า
ชิดาเดินเข้าไปเปิดไฟ
ไหน
อ้าย
ห้องไหน
เดินเข้าไปเปิดไฟ
เก้า
พี่กินอยู่ไหนอะ
Help me มันดูดหนู
กระดานบอร์ดมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เนี่ย
Help me Help me
ทุกคนกำลังวีจาอยู่หน้าบ้านอะ
แกผี
Help Help me
ตัวไปเลย
Help me หนูโดนดึงหนูโดนดึง
ชิดาไม่ได้เห็นผีเลยอ่ะ
หนูโดนดึงช่วยหนูด้วย
ฮะอะไรนะ
โอ้
ไม่หายเลยหายแล้ว
ชิดาชิดาไม่ได้เห็นผีอ่ะ
พี่ดาผีตัวนี้มันพี่ดาผีตัวนี้มันผลักหนูเข้าไป Help
เกน
Help
เกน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 
Help me
เปิดไฟนี้มองไม่เห็น
เลยห้องติดลบเลย
Help me
เฮ้
พี่ดาเมื่อกี้มันดึงหนูเข้ามาในห้องเนี้ย
ติดลบเต็มเต็มเลยอ่ะแบบ เต็มหน้า
เฮ้ยมันเขียนสมุด
ฮะ
มันเขียนมันเขียนหนังสือ
วะ ทุกคนอะไรจะไวขนาดนั้นน่ะ
เขียนอะไรอ่ะ
อะไร จะไวขนาดนั้นน่ะ
spirit book อืมได้ได้ได้
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
พี่ดาหนูโดนดึงอ่ะพี่ดา
ได้ได้ได้
ได้ได้ตายตายตายหนีหนีตีหนีตี
Spirit book อันแรก spirit book
พี่ดาไปกับหนูหน่อย
spirit book ใช่ปะ
อืม
สองแล้ว หยิบไอ้สอง
อยากให้เป็น ghost orb เดี๋ยวเราไปดู ghost orb แป๊บ ทุกคนเอากล้องที่เราตั้งไว้ในบ้านไป เอ่อ ไปตั้งไว้ในห้องให้หน่อยดิ
What What's it เอ้า
พี่ดาดูจ้องวงจรปิดตรงไหนเหรอ
กล้อง ในรถไง
It your name
อันแรกอะไรนะ
นี่นะ
spirit box ใช่ปะ
ใช่ใช่ทุกคนเอากล้องที่เราตั้งไว้ตรงนี้ไป
มันไม่คุยอ่ะ
เอ่อ เดี๋ยวเราไปเองดีกว่า
Spirit book หรือ spirit box พี่เก้น
บุ๊ก
Spirit book Spirit book
Book ใช่ปะ
ใช่
ใช่ book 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 book
มันมี spirit book กับ spirit box กันดิ
พุกบุ๊กบุ๊ก B O O K
ไปแล้ว ไปตั้งดี
โอเค
B O X อ่ะเอา
B O X หรือ B O K
B O X D ใช่ปะ ใช่ B O X Spirit book
Book
ทุกคนยกอันนี้เข้าไปในบ้าน
Spirit
หน่อยดิ
Help me หนูโดนหนูโดนโดน Help Help Help
อันนั้นมัน spirit box พี่เก้น
Spirit book เพราะมันเขียนหนังสือ
Help
ก็ต้อง spirit book อันนี้พี่แต่พี่เก้นบอก
อ๋อพี่นะ
B O X อ่ะ
เอาไม่นะหนูบ้า
มันต้อง B O O K
B O X กัด B O X
ไม่ได้เอามี
เดี๋ยว
ชีดาชีดา book มันต้อง B O O K ใช่ปะ
ใช่ box ก็คือไอที่พูด
เออ
spirit box ก็คือไอที่พูด ส่วน spirit book คือหนังสือเธอ
เอาคนละอันเหรอวะงงเว้ย
เออ
B O O K หรือว่า B O X หรือ Spirit Box
B O O K
คนละบล็อก
ขออภัยในความไม่เข้าใจ
ไปเข้าไปดิ
งงแล้วเนี่ย
ภาษาอังกฤษของเพื่อนดิฉันด้วยนะคะ โอ๊ย
บล็อก book บล็อก
เดี๋ยว
book อยู่อย่างนั้นแหละบล็อก book บล็อก book
เข้าไปตั้งกล้องดิกัด
เดี๋ยวรอ
เอ้ยเดี๋ยวไปเอากล้องก่อน
ไม่ต้องเก้นมีเอาไป
ตอบกล้องตอบกล้อง
มาดิเก้นตั้งเองดีกว่า
O I
กัดถือโคมไฟกันดิแล้วค่อยไปปิดไฟแล้วห้องนั้น
เฮ้ยเฮ้ยมันตอบแล้ว มันตอบหกขวบ เอ้ยหกหกสิบห้า มันตอบหกสิบห้าขวบ
กูเชื่อ
มันตอบกระดานวีจาทุกคนหกสิบห้าขวบ
อะไร
ตรงไหน
ตรงเนี้ยคือหน้าบ้านเนี่ย
ถ้าชิน่าหาเจอตรงไหนอ่ะ
หน้าบ้านนี่ไง
อ๋อ
เออ
มันหัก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 
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนอยู่นิ่งๆ
มันล็อกประตู
อยู่นิ่งๆดิ
อยู่นิ่งๆแล้วชิดาหนูจะได้เห็นแล้วชิดาดูสิว่าเป็นผีอะ
ทุกคน
เฮล
ช่วยด้วย
เฮ้ยทุกคนเป็นเพราะเราไปถามกระดานวีจามันทำให้มันกดหรือเปล่าทุกคนเนี่ย
ออก
อย่าช้าอย่าขยับ
แล้วก็ ออกไปออกไปได้ยัง
พยายามติดประตูเอาไว้
ยังไม่ได้
เฮลเฮลเฮลพี่ดาจะเป็นทำไม
พี่ไม่ได้ปิดมันล็อก
ตูล็อก เอาอย่าเปิดรัวๆดิเดี๋ยวก็พังอ่ะ พี่กินอยู่ไหนอ่ะ
ไม่
เก้นหลบอยู่ตรงห้องไอ้เนี่ยห้องทีวีอ่ะ
ใครเปิดไฟเนี่ยจะเปิด
ทุกคน เขาบอกว่าโจทย์มีผีเปิดประตูอะ
ดูไม่ได้
ให้ผีเปิดปิดประตูอะเสร็จแล้วนะ quest เสร็จแล้วนะ ผีเปิดปิดประตูอะ
อันนั้นก็ออกสิ ออกไม่ได้
ผีมันยังไม่เลิกหันมันออกไม่ได้เธอ ถ้ามันหันประตูจะล็อก
ใช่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 
ชิชาอย่าเปิดอย่าเปิดประตูปิดอย่างนั้นอย่ามันพังเปิดได้แล้ว
เฮ้ เดี๋ยวพี่ขอคุยกระดานวีจาก่อน
อันนี้ใช่ปะ
บอกกันด้วย
มันตอบอะไรอะมันตอบเลขห้า
เดี๋ยวแป๊บ how old are you เดี๋ยวทำให้ดู how old are you
How old are you?
เดี๋ยวดูมันตอบ
เชี่ย
เห็นไหมตอบหกสิบห้า
เฮ้ยเฮ้ยหกสิบห้าแล้วถามดีว่าเกิดปีสองพันเท่าไหร่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เธอถามดีว่า
Where are you?
ทุก
my name is เธอถามดีว่าชื่ออะไรอ่ะ
ว้าเอาเอาผีเข้าเอาผีเข้าเอาเอาผีเข้าเอา
อะไรนะ
เธอถามดีว่าชื่ออะไร
What your name? What
What's your name?
your
Help!
What your
Help!
name?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
What your name? ไม่ตอบอ่ะ
อ้าวหาเรื่องเหรอผี
<laughs> What your
เฮ้ยดูตรงนี้ได้นะเนี่ย
name?
เออ
What your name? ไม่ตอบอ่ะเธอ Where are you ลอง Where are you?
Where are you คุณอยู่ที่ไหน
Where Where
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
หันหันหัน
เฮ้ยเฮ้ยผีผี
I
อันที่สองฮันใช่ปะ
ใช่ใช่อันไหนนะ
อันที่สองอะฮันใช่ปะ
Where are you? Where are you? มันไม่ตอบอ่ะ
ว้าหัวติดช่วยด้วยหัวติดอ้า อ้า
อันที่สองฮันใช่ปะ
อ้า
เฮ้ยกัด
โอ้ย
พี่
ทุกคน
อันที่สองอะไรอ่ะ
ฮะ อันที่สอง
ที่สองอะไรอ่ะ
พี่ฟอแกนพี่ฟอแกนลองปล่อยเฟียงดิ
อันที่สอง spirit book กัดอันที่สอง spirit book
อ้า พี่ดาหนูเห็นผี
แล้วแล้วอันที่หนึ่งอ่ะ
พี่ฟอแกนเห็นผี ดาหนูเห็นผี พี่ดาหนูเห็นผี
ทุกคน
ผี ผี
โอ้ยผีผีอยู่หน้ากันเนี่ยผี
ทุกคนเห็นผีไหม
ผีอยู่หน้ากัน
ว้าวโอ้
เฮ้ยอ้าว
my god
ผีมันอยู่ข้างหน้ากันอย่าเข้ามาหน่อยผี
เอาไป
มันมีตะเกียง
ว้าวเข้าไปเลย
ด้วย
เข้าไป
ด้วย ช่วยกันด้วยเออ
แก
พี่ฟอแกนลองปล่อยเลยอะพี่ฟอแกน
ผีมันหาอยู่หน้ากันเนี่ย ผีเต็มเต็มตาเลยเนี่ย
ใครก็เห็น
ทุกคนตอนนี้ขออภัยในความบ้าบอของเพื่อนดิฉันด้วยนะคะ
พี่ฟอแกน
โอ้
ดูกล้องวงจรปิดก่อน
ไปไปไป
ผีผี
พี่ฟอแกนส่งไม่ใช่
ลงมาเร็ว
โอ้โห
ยิ่งไปใหญ่พี่ฟอ
มาแล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว มาแล้ว
พี่ฟอแกนเป็นยังไงบ้างเห็นผีเต็มเต็ม
ลงมาได้ทันทีพี่เกด
Are you
ผีมันเต็มเต็มตาเลย
How are you ลอง How are you How
คืออะไรอ่ะหมายความว่ายังไงอ่ะ
How are you คุณเป็นยังไงบ้าง <laughs> How are you ไม่ตอบอะเลยไม่ตอบแล้วเธอ
ช่างมันเถอะไม่ต้องตอบแล้ว ไปปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจกันดีกว่า
แล้วแล้วทำอะไร
เกตเกตเกตออกมาได้หรือยังเนี่ยอ๋อออกมาได้แล้ว ไป
How old are
ประตูมาเขาชิดา
ไป พวกเราเดี๋ยวละเดี๋ยวดาขอเอาเป็นอะไรไปดีอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กี่ขีด
เขาชิดาสี่ขีดสี่ขีดสี่ขีดชิดาสี่
หกสิบห้า มันอายุหกสิบห้าปี
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ มันจะอยู่ตรงหน้าประตูได้ไงอะ
อยู่ทางเดินอ่ะ
ไป เข้าบ้านแล้วเราจะเอากล้องไปตั้งด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไป
ตั้งกล้องมาตั้งแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดไป
เข้ามาดิ ไม่เป็นไรมีการกางเขนอยู่
แกนไปกับเราหน่อย เปิดไฟให้หน่อยดีใครก็ได้อะเอาเอากล้องมาตั้งแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอตั้งไว้มุมนี้
เธอถ้าเราทำถ้าเราทำคลิปยาวมันก็จะ
การจะเตะมันกางเขนดิ
ก็ไม่ได้เตะ
ก็ติดมันก็เข่งกระเด็นไปไหนเลยเนี่ย
อะ
หนูมีไม้กางเขน
ตอบให้พี่หน่อย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอบให้พี่ทำให้พี่
ชีได้เธอลงคลิปยาวๆยังไงอะเราลงคลิปยาวๆไม่ได้
เอายาวไม่ได้เหรอ
อุ้ยอุ้ยกล้อง
ไม่ไป
เออคือมันต้องรอโหลดอะเธอมันต้องรอมัน
ไป
โหลด
พอเรารอให้มันโหลดเสร็จแล้วมันก็ไม่ยอมลง
อืมไม่รู้อะ
ไม้กางเขนหมดแล้วอ่ะ
เธอแป๊บเดี๋ยวเรา
พี่ดากินยาหนูต้องกินยาแล้ว
พี่ห้าหก พี่ห้าหกไม่ต้องกิน
อื้อหือ
เดี๋ยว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 
หนูต้องกินแล้วอะชิดาชิดาดู
อะไรอะ
กินกิน
ดูชิมอเลย
Object move not done ต้องให้ผีอันนี้ด้วยอะต้องให้ผีขยับของด้วยเธอแล้วก็ get ghost move solve
เฮ้ยผีหันชิดาผีหัน
ให้ผีขยับของเราต้องเราต้องเราต้องไม่ทำอะไร
ผีหันชิดาผี
ผีเหยียบเกลือด้วยผีเหยียบเกลือด้วย
ให้มัน
ใช่ต้องให้ผีเหยียบเกลือเฮ้ยมันหันอีกแล้วเหรอ
ชิดาผีหันอ่ะ
เธอได้ยินเสียงเราชัดปะ
เอ้ยอย่าเหยียบนะ
ชัดจ้าชัดชัดชัด
ได้เธอได้ยินเสียง โอเค
ฮ่า
ไอ้พี่ผมเป็นพี่ผมเป็นเป็นไรไหม
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยกันกันไว้กัน
ฮัลโหลผี แล้วน่ากลัวกว่าผีอีก
ไอ้ผีอยู่ข้างหลัง
ผีผี
โอ้ทุกคน
หิวผี อยากกินผีอยากกินผี
ลองถ่ายรูปมัน
มากินเขาดีๆผี
ทุกคนเมื่อกี้น่ากลัวมากมันโผล่หัวออกมา
ก็เห็นผีตรงทะลุกำแพงเลยนะ
เหมือนกันเออ
จะปิดประตูดิ
ก็มันทะลุกำแพงเลยอะ
แต่
มัน
เดี๋ยว
ประตูก็บันกับชิชา
แบบทะลุกำแพงเลยอะ
ก๊าซ
ไอ้กัส
อะไร
อย่าอย่าอย่าทำประตู
Spirit Box
ก็ไม่ได้เปิดชิชาเปิด
อ๋อเหรอ
Toxic ถ้าเป็น Toxic จะเป็น Demon แต่ถ้าเป็น แป๊บนะ Ghost Orb จะเป็นสปิริต มีสองอย่างเธอ มี Ghost Orb เอ้ย เออถูกแล้ว มี Ghost Orb กับอะไรนะ ลืมอีกแล้วอ๋อมี
มี Ghost Orb กับ Spirit Box Spirit Box อะ
Ghost Orb กับ Toxic Toxic คืออะไร อ่ะ
Spirit Box แล้วก็ Ghost Orb ใช่ไหม
ใช่ Ghost Orb
มี Ghost Orb ใช่ไหม
แล้วแก๊สได้ว่าแก๊สเอ๊ะมันมี freezing ป่ะ
นี่ได้เข้าไปกับหนูหน่อยไป
freezing
ใช่ Freezing ด้วย
Demon กับสปิริตเออ
Freezing Freezing อันที่สามใช่ไหม
มัน Spirit Box เปล่า
คน
Spirit Box เปล่า
Ghost Orb
Freezing อันที่สามแต่อันที่สองคืออะไร
Ghost Orb
อันที่สองคือ Ghost Orb
ใช่ Ghost Orb
เอ้ยทำไมเราไม่เห็นเจอ Ghost Orb เลยอ่ะเธอ
ก็น่าจะเป็นสปิริตอะ แต่ยังไม่ได้เหยียบเกลือเลย
สปิริตอันที่สอง
พี่ดาเข้าไปในบ้านกันหนูไป
สปิริตอันที่สองใช่ปะ
เฮ้ยมันเหยียบเกลือยังวะเดี๋ยวขอดูก่อน
ว้าวเดี๋ยว
โอ้ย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 
มันยังไม่ได้เหยียบเกลือเลยอะเอ้ยเหยียบเกลือแล้ว
เก้นลองอ่านดีๆดิมันใช่โกดมันใช่โจทย์เหยียบเกลือนี่ไงมันเหยียบเกลือแล้วโดนแล้วเนี่ย
ต้องให้ของมันขยับ เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วอย่าปิดเปิดประตูเล่น
ต่อไป ให้ของขยับ
เธอแล้วอันที่สองอะไรนะ
ชิชาอย่าปิดเปิดประตูเล่นดิ
อันที่สอง
อันที่สองอะไรนะ
Spirit Box
อันที่สอง spirit book แล้วอันที่หนึ่งอ่ะ
อันที่หนึ่ง Freezing
ไปไป
อันที่หนึ่ง freezing โอเค
ไปแล้ว
อันที่สาม Ghost Orb
กด off มีกด off ด้วยเหรอเรายังไม่เห็นเห็นเลยอะ
อ่ะก็บอกว่า Ghost Orb อะ
เดี๋ยว
ก็เห็นจีน่าบอกอะ
เราไม่เจอนะกด off
อัน
เดี๋ยวขอขอไปดูก่อน
อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งอะไรนะ
เดี๋ยว อันที่หนึ่ง Freezing
อันที่สอง
Freezing Temperature
เข้าไปตั้งกล้องกับเราหน่อยเข้าไปตั้งกล้องกับเรา
อันที่สอง spirit book
หน่อย
ปะ
ใช่ไหม
ปะ
ชี้ดาชี้ดาอย่าปิดประตูเล่น
เอ้ย
หนูไม่ได้เล่น
พี่ก็ไม่ได้ปิดอุ้ย ปะ
อย่าปิดประตูเล่นห้ามใครอยู่ตรงประตูเลยเข้ามา
ก็ไม่ได้ปิด
กัด
ปะ เฮ้ยมันกรีดอะ เธอผีผู้ชายแต่กรีดเหมือนผู้หญิงมาก
ไฟไฟโดนตัดไฟโดนตัดบอกไม่ได้โดน ใครไปปิดไฟอีกแล้วเนี่ย
พี่ไม่ได้ปิดอะ
ไม่ได้ปิด
พิชาปิดเหรอ
มันหันนะเธอ เธอเปิดปิดไฟเล่นเหรอ
ไปกับเกมมาทุกคน
ไม่ได้เปิด
ไปไปไปเดี๋ยวก็ไปด้วยไป
หนังสือเขียนหรือยังอ๋อเขียนแล้วปึ้ม ลืม
เอา
อีเมื่อกี้ขีดดูดิ
เอ้าเฮ้ยทำไมหนังสือเขียนอะไรอะลีฟเดี๋ยวเราขออ่านหนังสือ
สามขีดสามขีด
ฮะ
สามขีด
ไปดำหน้า
มันอ่านว่าลีฟเขาบอกว่าให้ไปอะ ลีฟ
เอ๊ะแต่ก่อนมันโดนไม้กางเขนแล้วมันก็เลิกฮันเปล่าวะ
เออใช่
แต่ก่อนไม้กางเขนก็เตะแล้วมันหายไปไหนเนี่ย ก็
ก็ไม่ได้
<laughs>
เตะมันไปอ่ะ
เตะก็เตะแค่รอบเดียว
กัดก็มากับเกลเลยอย่างนั้นอ่ะเข้ามา ทุก
นี่นี่นี่
ปะ
คนเข้ามา
มันเขียนว่ามันเขียนว่า leave leave มันเขียนว่า leave
ทุกคนทำไมเราได้ยินเสียงหัวใจอ่ะปะ
กัดเข้ามา เชี่ย
ไปไปไป ยอมตายเพื่อเพื่อนเลยผี
เข้ามา ผีอยู่ห้องนี้คนละคนละห้องแล้ว
<laughs> ขอมาดูทีวีก่อนแบบ
คนละห้อง ผีอยู่ห้องนี้ โอ้จะปิดทีวีจะมาจะเปิดเพลงให้ฟังหน่อย
เออเปิดทีวีเล้าใจหน่อยเร็ว
งู
โอ้
มาเต้นกันพี่ดา
เอาทีวีค้างอยู่เนี่ย
อุ้ยเออเพลงนี้แหละ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะยะยะยะ
เดี๋ยว
ยะเอ๊ะเอ๊ะ
มานั่งโซฟา เฮ้ยพี่ดาทีวีนี้ใหญ่เท่าของเรา
เสียงเพลงมันแบบ
หัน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 
เลยเนาะ เฮ้ยมาเล่นกิ่งกิ่งไม้
หันเหรอหัน
มันหันกัดมันหัน
หันไอ้ ทุกคนเงียบเงียบเงียบ
อันที่สามอะอันที่สามอะไร
อันที่สามยัง
มันหันกัด
เป็นหันแล้วเนี่ย
Oh no
ฮัทอะไรอ่ะ
มันหันไงมันผีมันหันน่ะ
กัดไม่เข้าใจ
เพราะอะไรรู้ไหมชิดาเพราะเราไปเปิดเพลง
อ๋อผีมันปิดไฟเหรอ
ไม่ใช่ตอนเนี้ยผีมันหันอยู่ผีมันกำลังไล่ล่าเราอยู่ตอนเนี้ย
ผีมันโกรธเหรอ อ๋อ
โอ้โห
กัดไม่เข้าใจ กัดไม่เคยเล่นแน่เลยเนี่ย
เกณฑ์เกณฑ์ระวังเกณฑ์ระวัง ช้า
ปีนเข้าไปอยู่ข้างบนละกลัว
ปิดไฟอะไรให้หมดเลยนะ ชาปิดไฟ
ผีเข้ามาไม่ได้หรอกไม่เปิด ผีทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะเราอยู่ข้างบนที่สูงกลับขึ้นมาเลยเออ
เลิกหาแล้วเหรอ เออ เลิกหาแล้ว
มาเปิดเต้นก่อน
ไปไปไปออกออกออก
เราไม่ออก
เราไม่เออ
เราจะต้องไปนี่ก่อนวางกล้องก่อนจะดูดิมี ghost orb เปล่า
เออ อยากรู้ เรา ตอนนี้เราตอบ toxic อยู่
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิด มันบอกให้ออกอะรีบรีบรีบอะ
เออ มันเขียนให้ leave ก็คือออก
ไอ้ผีมันบอกแต่เราไม่ออกไงเพราะภารกิจเรายังไม่เสร็จไง
พี่กิน พี่กินฉันเหลือเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่
อะไรอะ
เหลือเหลือความคิดสมองเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
กินโดนัทเลยค่ะ
ไม่มี ghost orb นะ
ใช่ไม่มี ghost orb ทำไมกัดบอกมี ghost orb
เออ
กดออฟเป็นยังไงวะ
แก๊สเปล่า
ghost orb ก็
โอ๊ย
แก๊สปะ
คือจุดสีขาวๆ
อ๋อไม่มีกดออฟไม่มีไม่มี
หรือ toxic วะ toxic อะเพราะมันผีมันชอบ hunt ต้องเป็น
ใช่
demon แน่นอน
ใช่เราก็ว่างั้นอะ
ทำไม กินตรงนั้นไม่ได้อ่ะ
เรียกใครทำไม้กางเขนกันหายไปหมดเนี่ยไม่ต้องถามกระดานแล้วไป
<laughs>
นี่นี่ไป
เอ้ยชี้ชี้ชาโดนัทพี่
หน้าหนูก็หยิบมาบนให้บนพื้นเนี่ย
ทุกคนตาย เออโอเค
กิน
เดท เดท
แล้วพี่ฟอร์แกนได้กินยังอ่ะ
ว้าว
เดท
หมดแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้กินเลยเนี่ย
เอ้ย
ชี้ชากินเยอะสุดแล้วอ่ะ ชี้ชากินไปตั้งสองอันอ่ะ
R I U D
อะไร
โอ้ไม่ตอบ
อะไรอะไรอะไร
D E A D
เออ พิมพ์ผิดอีกแล้ว
งั้นพี่ฟอร์แกนไปดูเจ้าพจรปิด
ทุกคนโจทย์เรายังไม่สำเร็จ
เอ้ย
เดี๋ยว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 
ชิดาปิดประตูแน่นอนเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรเราอยู่ตรงนี้เธอ
ที่ชาที่ชาเนี่ย
ไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
หนูชอบเล่นอ่ะ
กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วย บ๊ายบาย
ทุกคนนะคะ
ยังไม่จบเลยยังไม่
ถ้าใครชอบของคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้เรายังมี part สองของการล่าท้าผีอีกนะคะ
จะโดนผีฟาด
รอติดตามชมคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สบายใจจริงพี่ฟอร์แกน